สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามากินข้าวครับมากินข้าวกัน อ่าวันนี้ ปลาดุกกับวันนี้ปลาดุกกับพี่น้องครับ ปลาดุก ปลาดุกย่างครับปลาดุกย่าง วันนี้ไม่มีแกงครับพี่น้องเอ้ยไม่มีแกง ปลาดุกย่างครับพี่น้อง อืม แล้วก็ หอยแมงภู่ครับพี่น้อง อ่าหอยแมงภู่อืม แก่นี้ครับไม่มีไรพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไม่มีไร กับปักนอกก็คือว่าเตรียมเหมือนเดิม อืม ว่าเตรียมเหมือนเดิม อืม ไม่ต้องพูดไรมาครับพี่น้อง กินข้าวเลยครับกินข้าว มามาพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับ พี่น้องครับ น้ำจิ้มกับน้ำจิ้ม อืม ร้อยครับพี่น้องร้อยครับ ร้อยมากเลยพี่น้อง อืม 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 ร้อยครับ บัวเตียบ ปลาดุกครับ หอยแมงภู่ครับ ร้อยครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องนะอย่าลืมกินอะไรกินนะครับ ปลาดุกย่างครับ หอยแมงภู่ครับพี่น้อง อืมป้านเลยครับพี่น้องเออ รสชาติน่ากินครับ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับอย่าลืมมาได้กินกันนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมขอบคุณมากที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ